กล้องนี้ของเขาหรือเป็นของขวัญจากอีกคน แฟนคลับด้อมเต่าเพิ่งสืบเสร็จ สดสดร้อนร้อนๆ ได้คำตอบที่เกือบจะชัดเจน ย้อนกลับไปวันที่ สาม ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม ปารีสแฟชั่นวีค อีป๋อควงกล้องไลกา เอ็ม สิบเอ็ด Monochrome ออกโชว์ skill ถ่ายภาพครั้งแรก แต่เดี๋ยวก่อนนะ กล้องนี้ไม่ได้เพิ่งได้มา เพราะก่อนหน้านั้นแค่ไม่กี่วัน ยี่สิบเก้า กันยายน เขาเพิ่งถ่ายพระจันทร์กลางเทศกาลไหว้พระจันทร์ ภาพสวยจนแฟนๆใจละลาย แฟชั่นวีคจบ แต่ไม่จบความฮือฮา เพราะ เจ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ในงาน จี คิว ตรื่อจู เราก็ยังเห็นเขาถ่ายภาพหลายช็อต แถมกล้องก็โผล่บ่อยมาก เหมือนเป็นเพื่อนซี้ที่แยกกันไม่ได้เลย และนี่คือจุดพีค ห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม จานเกอร์ปล่อยเซตวันเกิดออกมา ในมือคือไลกา เอ็ม สิบ อาร์ กล้องคู่ใจที่ใช้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ข้อมูลวงในแอบกระซิบว่า เซตนี้ถ่ายไว้ตั้งแต่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม โอ้โห จังหวะมันเป๊ะเวอร์ จนแฟนๆ เริ่มต่อจิ๊กซอว์ทันทีว่า กล้องขาวดำของอี้ป๋ออาจเป็นของขวัญวันเกิดจากจ้านเกอร์ ข้ามมาที่ปี สองพันยี่สิบสี่ เมษายน สองพันยี่สิบห้า ป๋อพกกล้องไปแทบทุกทริป แต่แปลกไม่มีภาพฝีมือเขาหลุดออกมาเลย จนกระทั่ง ห้า สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า วันเกิดอายุ ยี่สิบแปด ปี เขาเขียนข้อความที่ทำแฟนด้อมใจเต้นแรงว่า คุณยังคงซ่อนความโรแมนติกที่น่ารัก เปลี่ยนฝุ่นผงที่มองเห็น กับหยาดน้ำค้างยามเช้า ให้กลายเป็นแสงสะท้อนในภาพถ่าย ร้อนแรงกว่าสิ่งใด โอ้ย แฟนๆ อ่านแล้วแทบหลุดกรี๊ดเพราะรู้กันดีว่าภาพเหล่านี้คงอยู่ในมุมมองของใครบางคนที่เราเดาไม่ได้ยาก และแล้ว สิบ สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า แค่ ห้า วันหลังวันเกิด อีป๋อถือกล้องไลกา เอ็ม เก้า ปรากฏตัวในสนามแข่งเซี่ยงไฮ้ International Circuit รุ่นนี้ไม่ธรรมดานะคะ ผลิตแค่ช่วงปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสอง เป็นกล้องสะสมสุดหายาก และยังไปโผล่ในนิทรรศการไลกาครบรอบ หนึ่งร้อย ปี ซึ่งมีผลงานใครจัดแสดงอยู่ในนั้นกระจานเกื้อคนเดิมนี่แหละค่ะ หลักฐานมันเรียงกันอย่างพอดีพอดี จังหวะก็บังเอิญเกินต้าน ทำให้สาวกด้อมเต่าลงมติในใจว่า จาก เอ็ม สิบเอ็ด ขาวดำ ถึง เอ็ม เก้า คลาสสิก นี่มันของขวัญชิ้นพิเศษจากคนพิเศษอีกแล้วชัดๆ แล้วคุณล่ะ คิดว่ากล้องเหล่านี้มาจากใคร